ครับรถ Mio รุ่นแรกนะครับ ใช้งานสักวันสองวัน สามวันสตาร์ทไม่ติด
ช่างจาจาออโต้งานใหญ่งานเล็กงานหนัก
นี่เป็นรุ่น หน้าตาแบบนี้จะมีตะกร้านะครับ เป็นรุ่นแรกจะมีตะกร้ามาให้นะครับเป็นเครื่องคาบู นะครับ แล้วก็ปัญหาวันนี้ก็คือ บางทีก็ติดบางทีก็ไม่ติดนะครับแล้วก็บางทีก็เร่งก็กระตุก มีปัญหานะครับหลายๆอย่างก็ เลยเราลองมาตรวจสอบดูนะครับอันนี้เราแกะคาบูมาออกมาแล้วเพราะว่ามันพวกนี้มันก็มีโรคประจำตัวของมันอยู่นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นที่นี่แหละชุด สุญญากาศนี่นะครับ บางทีตัวนี้รั่วเหมือนกัน ตัวนี้รั่วก็เป็นไปได้นะครับทำให้มัน ทำสุญญากาศยกเข็มเร่งไม่ได้ นะครับ มันก็จะเสียเหมือนกัน แต่ตัวเนี้ยปัญหาอีกอย่างที่เจอบ่อยๆก็คือเข็มตัวเนี้ยมันใช้งานระยะนานๆสิบยี่สิบปีเนี่ย ไอตัวล็อกตัวนี้มันจะหลุดนะครับ แล้วมันก็จะล็อกเข็มไม่ได้นะครับอันนี้คือเข็มหลุดเราพยายาม จะ แก้ไขแล้วนะครับ มัน ไม่ชัวร์แล้วคือเอาไปแล้วก็เดี๋ยวมันก็มีโอกาสจะหลุดอีกแล้วรถคันนี้เป็นรถของ น้องผู้หญิงนะครับ น้องผู้หญิงหรือว่าลักษณะคล้ายๆคนแก่หรือผู้หญิงอย่างเงี้ย หรือคนทำงานทั่วไปเนี่ยเขาใช้รถ ก็คือต้องการแค่สตาร์ทติดไม่ต้องการความแรง อะไรเท่าไหร่ ต้องการให้สตาร์ทติดแล้วก็วันสองวันจอดทิ้งไว้มาขับใหม่ต้องติดไปตลาดแล้วก็จอดทิ้งไว้ กลางวันไม่ใช้ตอนเย็นไปรับลูกอย่างเงี้ยประมาณนี้เขาต้องการความชัวร์ แต่ตัวนี้เราดูแล้วไม่ค่อยชัวร์แล้วถ้ามัน เนี่ยมันยังมีอาการเนี่ยมันขี่ๆไปแล้วมันเกิดว่ามันเกิดหลุดลงมาอีกนั้นเราเลยจะเปลี่ยนตัวนี้เข้าไปนะครับจะเปลี่ยนตัว นี่ในชุดจะมีสปริงอ่าแล้วก็สปริงตัวเล็กๆตัวหนึ่ง อ่ะแกะเลยครับ อ่าครับมีสปริงตัวใหญ่นะ อ่ามีชุดอ่าได้
นี่โอเร่ง
อ่านี่ครับ มีเข็มครับ มีสปริงนะสปริงตัวนี้ที่ว่าอยู่ใน
ใช่ใช่ ครับครับ
อยู่ในนี้ สปริงดันเข็ม อยู่ในตัวล็อกเข็มนะฮะ
ครับผม
อ่าอยู่ในรูนี้ สปริงเล็กๆนะครับจะอยู่ในรูนี้ นี่ นี่นะอย่างนี้นะ แล้วก็ตัวเข็มแล้วก็ O-ring O-ring จะอยู่ตรงนี้ O-ring จะอยู่ในร่องนี้ เหมือนกับตัวเก่านะ
อืมครับผม
นี่อันนี้คือตัวเก่า ตัวเก่าก็จะมี O-ring อยู่ตรงนี้ O-ring อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราก็จะประกอบแล้วครับ อันนี้คือตัว ลูกเร่งนะครับวิธีประกอบก็ใส่เข็มลงไปก่อน อ่าใส่เข็มลงไปเดี๋ยวนะครับดูก่อน ใส่เข็มลงไป นะครับอ่าโอเคแล้วก็ ทีนี้ก็ใส่ตัวล็อกเข็มตัวล็อกเข็มจะมีสปริงอยู่ข้างในตะกี้ที่บอก นะครับแล้วก็ใส่ สปริงใส่ O-ring เนี่ยฮะ O-ring O-ring ใส่แล้วนะ อ่า O-ring คือตัวนี้ ตัวนี้นะ O-ring ตัวนี้ อ่า ครับหลุดแล้วโอเค เอามามา โอเคเรา ทาจาระบีลงไปก่อน จาระบีก็เป็นเหมือนกับ กาวด้วยหล่อลื่นด้วย นะ โอเค ใส่สปริงลงไปครับ โอเคแล้วก็ จะใส่ตัวล็อกลงไปล็อกสปริงแล้วครับเออลงไปล็อกเข็มแล้วนะฮะ โอเค ใช้ครีมปากจิ้งจกนะครับดันลงไป ดันลงไปในรูนะครับโอเค นะอ่านั่นนะแล้วก็ หมุน ใช้ไขควง สองแฉกก็ได้นะครับหรือว่าใช้ตัวทีก็ได้เบอร์แปด ขันเข้าไป ดันเข้าไปนะ โอเค ดันเข้าไปแล้วมันก็จะแข็งแล้ว
แน่นไหม
นี่ครับ นี่ครับมันจะลงในล็อกของมันนะครับ แบบนี้นะ นี่ดันเข้าไปมันจะลงในล็อกในร่องของมัน มันจะมีล็อกอยู่สามร่องอยู่สามร่องครับ ตัวนี้มันจะให้ตัวได้นิดนึงนะครับสปริงนี่มันคือมันทำให้เราให้ตัวได้นิดนึง นี่ครับให้ตัวได้ไม่ให้เข็มมันแข็งจนเกินไปเผื่อเวลามันกระทบกระทั่งนิดนึงมันจะได้ไม่งอไม่หักนะครับ อ่าจะมีสปริงอยู่ตัวหนึ่งนี่ก็แข็ง ก็ แน่นแล้วก็เราก็พร้อมประกอบแล้วครับ แล้วก็เนี่ยตัวนี้คาบูที่เราแกะนี่เราล้างจนเกลี้ยงแล้วนะครับเนี่ย มันต้องเกลี้ยงนะ นี่คาบูตัวนี้เราล้างนมหนูล้างทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว เกลี้ยงกริบเลย นะครับแล้วก็ใส่ตัวเนี่ยครับตัว ลูกเร่งนะครับ ตัวลูกเร่งคาบูนี่ใส่เข้าไปแล้วครับ ต้องให้ขอบมันเรียบนะครับ ระวังขอบเรียบตอนใส่ต้องระวังนิดนึงอย่าให้ขอบมันพับครับ ดูร่องดูอะไรให้ดีครับ เอต่อไปก็ สปริงของเขาครับ สปริงนี่เราพยายามอ่า ตัวนี้นะครับมันเขาทำผลิตมาให้มันมีความ อ่าตึงความหย่อนของมันอยู่แล้วเรา อย่าไปเล่นนะครับไปเห็นมันอ่อนแล้วไปดึงให้มันแข็งขึ้นอะไรเงี้ยเราไม่ต้องไปทำมันครับไม่ต้องไปช่วยมันนะ มันจะเสียหาย โอเค ต่อไปก็ครอบฝาครับ ก็ขันน็อตครับ ตรงนี้ตรงนี้ต้องระวังนะครับบางทีเราใส่ไว้แข็งนะครับมัน ถ้าขันกับไขควงที่ธรรมดาที่ไม่ค่อยดีเนี่ยมันจะรูดง่ายนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้นานๆเนี่ยมันจะเป็นสนิมเป็นตะกัน เวลาเอาออกเนี่ยคนจะใช้นี่ ตัวนี้ไขควงตอกกระตุ้นนะครับ พวกไขควงธรรมดาใช้ได้เหมือนกันแต่ไม่แนะนำนะครับเดี๋ยวหัวมันเสียพอหัวมันเสียมันเอาไม่ออกนี้เราก็จะมีงานให้ทำเพิ่ม นะ โอเคหลังจากนี้เดี๋ยวก็ประกอบนะครับก็จะประกอบตัวคาบูใส่เข้าไปในชุดไส้กรองนะครับกับลิ้นเร่งของเขาเรือนลิ้นเร่งนะครับ แล้วก็ จะลอง อ่าทดสอบสตาร์ทให้ดู ครับ อ่านี่ฮะเรือนลิ้นเร่งของ Mio ตรงนี้นะครับเนี่ยนี่คือตัว Mio ที่น้องๆชอบ เนี่ยครับเอาตัวลิ้นเร่งของเขาเนี่ยไป ดัดแปลงนะครับใส่กับรถรุ่นต่างๆเพื่อจะแปลงคาบูนะ อันนี้ถ้าเป็นของแท้นะครับราคาแพงหน่อยแต่ว่าอยู่ทนนะครับ เรือนลิ้นตัวคอคอรีดของมันนะครับกับตัวยางเนี่ยมันทนมากใช้งานถึงยี่สิบปีก็ไม่เป็นไร นะครับแต่ถ้าไปซื้อเนี่ยอยากได้ของดีๆก็พยายามเลือกของแท้นะครับ ถ้าเป็นของ เทียมที่ผมเห็นนะครับบางทีน้องๆเอาไปใช้กันแค่ แป๊บเดียวเดือนสองเดือนมันก็มีปัญหาแล้วครับยางหลุดบ้าง ยางเสื่อมยางแข็งบ้างครับโอเค โอเคเดี๋ยวจะลองสตาร์ทดูนะครับเดี๋ยวเปิดสวิตช์นะครับเรียบร้อยแล้วจับ ช่วยกดเบรกให้หน่อยครับ สตาร์ทดูนะครับ โอเคสตาร์ทง่ายเลยครับ เสียงนิ่มขึ้นเลย นี่ครับเสียงนิ่มเลย
ขอบคุณทุกท่านที่สนใจในวิชาเชิงช่าง ขอให้ประสบความสำเร็จในสัมมาอาชีพทุกท่านครับถูกใจกดไลค์ซับตะไคร้แชร์ได้ครับผม แชร์ได้แชร์ได้ครับผม